คุณกำลังจะมีโชคนะคะ คุณกำลังจะมีโชค มาดูซิว่าโชคเรื่องอะไรเนาะ The World ว้าว โชคมาจาก แดนไกลต่างประเทศ หรือจากทางออนไลน์ทางโซเชียลอะไรแบบนี้นะคะ หนึ่งไม้เท้าจะมีการเริ่มต้นใหม่นะคะ คุณจะได้รับข่าวดีอะไรบางอย่างจากทางไกลนะคะ ไพ่หนึ่งไม้เท้าเป็นไพ่ของการเริ่มต้นใหม่ อาจจะเป็นการเริ่มต้นใหม่ ทางการงานก็ได้เนาะ ไพ่อัศวินถือไม้เท้าจะมีคนนำสารอะไรบางอย่างมาให้กับคุณนะคะ หรืออาจจะเป็นตัวบุคคลก็ได้ ที่เหมือนมีการ เดินทางมาหาคุณก็ได้นะคะ จะมีคนเดินทางมาหาคุณนะ จากที่ไกลๆนะคะไพ่หนึ่งเหรียญนู้จะเอาของมีค่ามาให้กับคุณด้วยนะคะหนึ่งเหรียญเนาะ หรือมีการเริ่มต้นใหม่ไพ่ห้าถ้วย อะไรบางอย่างที่คุณพลาดหวังไปแล้ว อาจจะเป็นความรักนะคะ ที่ มีอดีตที่ พลาดหวังกันไปนะหรือเป็นคนรักในอดีตอะไรอย่างนี้ก็ได้นะอ่าฮะไพ่สี่เหรียญความสัมพันธ์อาจจะมีการแบบนิ่งไปนะคะ หรือข่าวสารที่คุณต้องการเนี่ยมันอาจจะเหมือนกับเงียบไปอะไรแบบนี้ก็ได้ เป็นไปได้ทั้งสองเรื่องนะคะคิงถือถ้วยแน่นอนจะมีคนนำความรักมาให้กับคุณค่ะ เขาจะมาสารภาพรักหรือแสดงความรักกับคุณนะ ไพ่สามไม้เท้าเหมือนอยู่ไกลกันหรือกำลังรอคอยนะคะไพ่ Empress คนคนนี้จะมาให้ความแบบ เหมือน เขาให้ราคาคุณอะเหมือนให้ค่าคุณอะไรแบบนี้นะคะ เขาจะแสดงออกเหมือนกับคุณเป็นเจ้าหญิงหรือเจ้าชายคนหนึ่งเลยนะ แล้วก็ไพ่สามเหรียญมีการตกลงสื่อสารอะไรบางอย่าง ในเรื่องของการเงินนะคะสำหรับใครที่กำลังรอคอยงานจากทางไกล งานต่างประเทศอะไรแบบนี้คุณมีโอกาสสมหวังนะ เขาจะเลือกคุณนะคะ Empress เนี่ยเนาะ แล้วก็ไพ่สามเหรียญมีการตกลงอะไรบางอย่างในเรื่องของ งานหรือเงินค่าตอบแทนนะคะแล้วก็มองว่า คุณอาจจะมีงานอดิเรกเข้ามาก็ได้นะไพ่สามเหรียญมีการลงทุนอะไรบางอย่างกับเพื่อนฝูงนี่รับทรัพย์นะคะ คุณจะรับทรัพย์ คุณกำลังจะโชคดี คุณกำลังจะรับทรัพย์เนาะไพ่แปดถ้วยเป็นไพ่ของการแบบอะไรบางอย่างที่ไม่ดีมันก็จะเดินออกไปจากคุณอะนะคะ เนาะแล้วก็ไพ่ Temperance สถานการณ์อะไรต่างๆดีขึ้น ความรักดีขึ้นนะคะ มีการโยกย้าย ถิ่นฐานอะไรที่ทำให้คุณสบายใจขึ้นอะไรแบบนี้ก็ได้ที่อยู่อาศัยนะคะ แล้วก็ในเรื่องงานก็เหมือนมีการโยกย้ายงานไปในสถานที่ที่ดีขึ้น เจ้านายดีขึ้นอะไรแบบนี้ก็ได้นะ แล้วก็รวมถึงความสัมพันธ์ที่จะดีขึ้นด้วยไพ่10เหรียญว้าว เห็นไหม หมอน้องมองว่าคุณกำลังจะโชคดีในเรื่องของการเงินจริงๆเนี่ย10เหรียญ นะคะ คุณจะได้เงินก้อนเป็นกอบเป็นกำนะคะบางคนได้จับเงินล้านเลย9เหรียญกำลังจะสบายแล้วเนาะคุณจะใช้ชีวิตอย่าง เหมือนอิสระอะไรแบบเนี้ยนะคะ ความทุกโศกความเสียใจอะไร คุณจะไม่มีแล้วมันกำลังจะเดินออกไปจากคุณอะไพ่แปดถ้วยเนาะ สำหรับใครที่เป็นคุณผู้หญิง คุณกำลังจะได้เป็นคุณนายนะ <laughs> นะคะเนาะแต่บางคน ถ้าคุณตัดสินใจที่จะเดินออกมาจากความรักที่มันไม่โอเคนะคะหมอน้องมองว่ามันอาจจะมีคนใหม่เข้ามาก็ได้นะ เนื่องจากมันขึ้นไพ่หนึ่งไม้เท้าแล้วอัศวินไม้เท้าเหมือนมีใครบางคนเดินทางเข้ามาหาคุณก็ได้นะคะ อาจจะเป็นคนอยู่ไกลๆอะไรแบบนี้เนาะโดยเฉพาะทางโลกออนไลน์อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ9เหรียญ นะคะแต่บางคนถ้าจะไม่มีความรักคุณก็แบบว่าสบายอ่ะเขาเรียกว่าสดสวยรวยมากอะไรแบบนี้เนาะนั่งนับเงินไปนะคะแต่อาจจะไร้คู่เคียงกายแต่ว่าคุณก็เลือกที่จะ ใช้ชีวิตในแบบที่คุณเป็นนะคะประมาณนี้เนาะโอเค ใครที่อยากดูดวงส่วนตัวนะคะ อยากดูพลังงานของตัวคุณเองก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะคะ มีทั้งแบบคำถามแล้วก็แบบโทรคุยเนาะ น้องว่าจะ ขึ้นไลฟ์ แต่ว่าก็ยังไม่มีเวลาเลยเนาะเพราะฉะนั้นก็ เดี๋ยวยังไงค่อยว่ากันนะคะ วันนี้ใครที่จะดูดวงส่วนตัวก็เลื่อนขวาเลยด้านบนเป็นโปรไฟล์เป็นช่องทางการติดต่อบ้านเขียวนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามกด save กดแชร์กด repost ให้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะคะ สวัสดีปีใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงแล้วก็มีความสุขในทุกๆวันด้วยนะคะ